ก็เดินไปอยู่แค่นั้นเธอจะบอกทำไม ทำได้ก็ทำไปเถอะ ยายดาว ขอบคุณครับยายดาว ยายดาวผมมอแต่กำลังอ่านลงคลิปให้เนาะเหลือแปดค่ะขอบคุณครับยายดาวครับ นะครับผม ใส่ปัจจัยให้ครับยายดาวใส่ปัจจัยให้แล้วครับ ขอบคุณยายดาวมากครับเมื่อกี้ผมมอแต่ถ่ายคลิปให้น้องลินแล้วก็ทำคลิปให้น้องลินอยู่นะครับ <laughs> เราทำคลิปให้น้องลินอยู่ไม่ทันได้เดินมาดูขอขอขออภัยครับยายดาวครับ เรียบร้อยแล้วครับใส่ปัจจัยให้แล้วครับ
นะ เก็บเครื่องมือไว้ให้เด็ก
ก็นั่งพักผ่อนกันนะครับ ปู่ย่าตายายเราก็มาส่งกำลังแรงใจนะครับผม กลับแล้วก็มีนะครับผม ท่านใดที่กลับแล้วก็มีครับ เจ๊พรอนทัวร์สวัสดีครับ สวัสดีครับใส่ปัจจัยแล้วครับเจ๊พรครับจริงใจเสมอสวัสดีค่ะจริงใจเสมอก็คือ อ่าพี่ดาเราเนาะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับนะครับผม กำลังแกะองค์พระแล้วครับ แกะแบบละ
เห็นบ่น่ะ เจ้าจะมาใช้ใช้บาทไอ้ใช้ผ้าละสามบาท เออ โอ้ยเย็นจน โอ้ย ไม่ใช่เอาแนวนั้นผสมทางนี้นี่ ฮะ มันดำๆนี่นะ เดี๋ยวหาแนวเกี่ยวก่อน มาแต่ไหนคุยมา
คุณต่อช่างไฟสวัสดีจากเจ๊พรครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับจากเจ๊พรครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับนะครับผม กำลังตกแต่งองค์พระแล้วนะครับ
ง่ายแต่ใส่น้ำแข็งเลยดีกว่ามั้ง
คุณน้ำเหนือสวัสดีจากเจ๊พรครับ สาวลีสวัสดีครับจากเจ๊พรครับ